สวัสดีครับสำหรับตอนที่ 5 นี้นะครับ ในการจัดการบล็อกหรือว่าเว็บไซต์ของเรานะครับ เราก็จะมาทำในเรื่องของหน้านะครับ เกี่ยวกับเราแล้วก็ติดต่อเรานะครับ ว่าเราจะมีวิธีการเพิ่มหน้าอย่างไรนะครับ เพื่อให้บล็อกของเราหรือว่าเว็บของเราเนี่ยนะครับ มีลิงก์นะครับที่ถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็กลับมาที่หลังบ้านของเราก่อนนะครับ ในหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มาเมนูที่ชื่อว่าหน้าเว็บครับ ตรงนี้นะครับ มาที่หน้าเว็บนะครับ เสร็จแล้วคลิกลงไปที่หน้าเว็บนะครับ พอคลิกไปที่หน้าเว็บเสร็จสังเกตด้านบนนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมา แล้วก็หน้าเว็บใหม่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่เคยสร้างสักหน้าเลยนะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งที่หน้าเว็บใหม่ครับอันนี้ไม่ใช่โพสต์นะครับ จะเป็นการสร้างหน้านะครับ เสร็จแล้วชื่อนะครับเราจะเอาตัวไหนก่อนนะครับ มันจะมีเกี่ยวกับเรากับติดต่อเรานะครับ แนะนำว่าให้ตั้งชื่อนะครับเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ก่อนนะครับ มี about กับ contact us นะครับ สมมติว่าเป็น about ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ about นะครับ about นะครับ b o u t นะครับหน้า about ก็คือเกี่ยวกับเรานะครับ เกี่ยวกับเราหมายถึงข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ มีรายละเอียดอะไรบ้างให้บริการอะไรอย่างเงี้ยเราเรียกว่า about หรือเกี่ยวกับเรานะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่ข้อมูลคร่าวๆตัวอย่างลงไปนะครับ เช่นจัดให้กึ่งกลางนะครับ นี่ก็พิมพ์คำว่าเกี่ยวกับเรา นะครับ เสร็จแล้วนะครับอยากใส่รูปนะครับ อยากใส่รูปลงไปก็ได้นะครับ ก็ นะครับไปที่แทรกรูปภาพอย่างนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปนะครับสมมติว่าผมจะใช้โลโก้แทนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาโลโก้กัน ปึ๊บปึ๊บนะครับ โลโก้ที่เป็น สัญลักษณ์ตัวอย่างอะไรสักอย่างหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็แทรกเข้ามานะครับ จากนั้นก็กดเลือกครับ พอได้เสร็จนะครับ ถ้าภาพมันเล็กมันใหญ่เกินไปนะครับเราก็นะครับ คลิกไปที่ตั้งค่าตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นขนาดเล็กครับอัปเดตอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะอันเดียวกันกับตัวนี้ครับเนี่ยมันก็จะเลือกเล็กปานกลางใหญ่ใหญ่พิเศษต้นฉบับ นะครับ หรือถ้ายังใหญ่อยู่นะครับ ก็ย่อเองก็ได้ครับกดชิปแช่ไว้แล้วก็ปรับตรงมุมนี้นะครับ ให้เล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะอยู่กึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับพอ enter ลงมานะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดลงไปนะครับ เช่นเว็บนะครับ เว็บไซต์ ครูอภิวัฒน์ ครับ สอนสร้างสื่อ นะครับ ให้นะครับบริการนะครับ และคำแนะนำ นะครับ ในการสร้างสื่อ การเรียนการสอน นะครับ หรืออะไรอื่นเราก็ใส่เข้าไปนะครับ พอเราสร้างหน้า about เสร็จขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้กดปุ่มบันทึกครับ เผยแพร่นะครับเผยแพร่คือการบันทึกแล้วล่ะนะครับ เสร็จแล้วให้กดยืนยันครับ ให้กดยืนยันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกดยืนยันเสร็จเนี่ยนะครับมันจะเชื่อมกับหน้านี้ได้ยังไงนะครับ วิธี เช็คตัวนี้นะครับ หลังจากที่สร้างหน้าเว็บเสร็จนะครับ ให้มาคลิกที่ตัวนี้นะครับ รูปตาตัวนี้กดดูตัวอย่าง นะครับ พอเรากดดูตัวอย่างนะครับ มันก็จะโชว์ตัวอย่างขึ้นมาว่านี่คือหน้าเกี่ยวกับเรานะครับ หรือว่าหน้า about นะครับ เสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมีนะครับข้อมูล ฝั่งขวามือนี่ขึ้นมาโชว์นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับให้มันเต็มหน้าเลยนะครับ ไม่ต้องมีข้อมูลเหล่านี้ขึ้นมาโชว์นะครับ เราจะแก้ไขยังไงนะครับมาดูวิธีการแก้ไขนะครับ คลิกนะครับมาที่เข้าไปที่หน้า about อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้นะครับเพิ่มโค้ดเข้าไปตรงนี้นะครับเพิ่มโค้ดเข้าไปต่อจากข้อความนี้นะครับ หรือจะ enter ขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายปีกานะครับ ปีกาขึ้นมานะครับ แล้วให้พิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า full ที่แปลว่าเต็ม F U L L นะครับ full นะครับ แล้วก็ width ความกว้าง W นะครับ แต่ต้องเป็น W ใหญ่ก่อนนะครับ W I D T H นะครับนะแล้วก็ปีกาปิดนะครับ ปิดด้วยปีกา เสร็จแล้วคลุมข้อความนี้นะครับคำว่า full width เนี่ยทั้งปีกาด้วยเนี่ยนะครับ มาคลิกที่ตัว B นะครับ ให้เป็นตัวหนา นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโค้ดนะครับ เป็นโค้ดของ Blogspot นี้นะครับ ที่จะทำให้เวลาแสดงผลเนี่ยมันแสดงเต็มหน้านะครับ แต่มันจะไม่แสดงโค้ดนี้นะครับ เราก็กดปุ่มอัปเดตนะครับ กดปุ่มอัปเดต อัปเดตเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้านี้ดูนะครับ อาจจะกด refresh ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เต็มหน้าแล้วเห็นไหมครับ ตัวฝั่งขวามือนี้ก็จะหายไป นะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ลิงก์นี้มานะครับ เวลามาที่ about เนี่ยนะครับ เราก็ได้ลิงก์นี้นะครับ เราก็คลิกตรงนี้ คลิกขวาคัดลอกลิงก์ไว้ครับ คัดลอกลิงก์ไว้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าเราเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้วแล้วก็กลับ back ตรงนี้ครับ back ตรงนี้ และไปที่นะครับออกแบบนะครับไปที่ออกแบบ เสร็จแล้วเราก็ไปแก้นะครับ มาแก้ตรงนี้นะสองจุดเนาะเนี่ย เกี่ยวกับ about us เกี่ยวกับเรานะครับตัวนี้นะครับ เนี่ย about นะครับเกี่ยวกับเรา นะ เราก็นะครับถ้าจะแก้เมนูด้านบนนะครับเราก็มาที่นะครับ top bar menu นะฮะเนี่ย top bar menu ก็คลิกที่ดินสอ นะครับ แล้วก็มาที่เกี่ยวกับเราเห็นไหมครับ แล้วก็คลิกดินสอนะครับตอนนี้มันเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม sharp อยู่เราลบออกนะครับ Ctrl V นะครับ Ctrl V link นะครับที่เรา Copy เมื่อสักครู่นี้มานะครับก็กดบันทึกครับ แบบนี้นะครับแล้วก็บันทึกอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นไปแก้ข้างล่างด้วยครับ ตัว Foot Menu นะครับ Link List ตัวนี้นะครับ Footer Menu คลิกดินสอ นะครับเลื่อนลงมาเห็นไหมครับ About นะครับ คลิกดินสอนะครับลบ sharp ออกนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับแล้วก็กดบันทึกครับ เสร็จแล้วกดบันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มา test ดูนะครับสมมติว่าเรามาที่ Home ก่อนนะครับหน้าแรกเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็คลิกไปที่เกี่ยวกับเรานะครับเนี่ยมันจะมาหน้านี้แบบนี้เลยนะครับ หรือ Home อีกครั้งหนึ่งนะครับสมมติว่าเลื่อนมาดูข้างล่างนะครับ แล้วมาที่ About ตรงนี้คลิก ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับนี่คือในส่วนของ เกี่ยวกับเรานะครับหรือ about นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือติดต่อเราทำยังไงการสร้างติดต่อเราก็คล้ายๆกันเลยนะครับก็คือนะครับ ให้มาที่หน้าเว็บก่อนนะครับคลิกมาที่หน้าเว็บแบบนี้ มาที่หน้าเว็บใหม่นะครับกดบวกเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นะครับ ตั้งชื่อนะครับเป็น contact นะครับcontact T ACT นะครับติดต่อเรานะครับ เสร็จแล้วก็นะครับผมก็จะมาจัดกึ่งกลางนะครับ ติดต่อเรานะครับ ส่วนผมอยากใส่รูปอีกทำเหมือนเดิมนะครับคลิกอัปโหลดรูปนะครับ อยากติดต่ออาจารย์อภิวัฒน์นะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับเราก็จะใส่นะฮะโอเคนะครับใส่รูปเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดเลือกนะครับ กดเลือก ได้รูปมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่รายละเอียดของเราลงไปนะครับว่าจะติดต่อเราได้ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ใส่รายละเอียดเราลงไปนะครับ อภิวัฒน์ นะครับ วงศ์กัณหานะครับ ที่อยู่นะอยู่ที่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่ หรือสถานที่ทำงานคือที่ไหนนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ มีอีเมลมีเบอร์โทรไหมนะครับที่สามารถจะติดต่อได้นะครับ สมมติว่ามีอีเมล นะครับอีเมลที่จะติดต่อ นะครับสมมติว่าเป็น อีเมลสมมุติก็แล้วกันนะครับ เป็นอีเมลนะครับ @gmail.com นะครับใส่ข้อมูลลงไปนะครับ เบอร์โทร นะครับเบอร์โทร แล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่เผยแพร่ครับคลิกไปที่เผยแพร่เสร็จแล้วก็ยืนยันนะครับ พอยืนยันเสร็จนะครับ ให้เรานะครับ มาที่นะครับหน้านี้นะครับมาที่รูปดวงตานะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเพื่อจะดูตัวอย่างนะครับ พอคลิกดูตัวอย่างเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นตัวอย่างลืมอย่างหนึ่งเหมือนเดิมคือนะครับ ลืมใส่ full width นะครับ เพื่อให้ตรงนี้นะครับมันหายไปนะครับ แล้วเราก็นะครับอย่าลืมนะครับ Copy ลิงก์นี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ พอคัดลอกเสร็จนะครับเราก็คลิกมาที่หน้า Contact ของเรานะครับ มาที่บรรทัดสุดท้ายเคาะ Enter ลงมานะครับ ปีกกาเปิด แล้วก็ full นะครับ full ที่แปลว่าเต็มนะครับ แล้วก็ width W ใหญ่ก่อนนะครับ DTH แล้วก็นะครับปีกกาปิด แล้วก็คลุมดำนะครับ ข้อความ ไปที่ตัวหนานะครับ คือตัว B ทำให้เป็นตัวหนาแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดปุ่มอัปเดต โอเคนะครับ พออัปเดตเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh ดูหน้านี้ก็ได้นะครับ หน้า Contact เราโอเคนะครับ หายไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเต็มๆแบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จเราก็ไปนะครับ แก้ไข นะครับ แก้ไข การออกแบบนะครับ แก้ไขการออกแบบ จากนั้นก็ไปตรง top bar menu นะครับ top bar menu ด้านบนนะครับ คลิกดินสอ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงติดต่อเรานะครับ ก็กดดินสอ นะครับ แล้วก็ลบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออกนะครับ Ctrl V นะครับ ลิงก์ของเราลงไปกดบันทึกครับ แล้วก็กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ทำให้เสร็จทีเดียวเลยลงไปด้านล่างสุดนะครับ ไปด้านล่างสุดนะครับ ไปที่ link list ตัวนี้ คลิกดินสอนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ Contact Us ตรงนี้ ก็คลิกดินสอนะครับ แล้วก็เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออก Ctrl V นะครับ บันทึกนะเรียบร้อยบันทึกอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาทดสอบนะครับ กดไปที่ Home นะครับตัวนี้ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ติดต่อเรา นะเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีติดต่อเราขึ้นมาเกี่ยวกับเรา ครับ Home กลับมาหน้าหลักเรียบร้อยนะครับ เช็คด้านล่างอีกนะครับ ไปที่ About นะครับเรียบร้อย Contact Us ติดต่อเราก็เรียบร้อย Home โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มมีเว็บไซต์นะครับที่มีลิงก์นะครับ น่าจะถูกต้องครบแล้วนะครับ ในส่วนของการทำลิงก์นะครับ ในส่วนของการทำเพจนะครับสองอันนี้เราใช้การสร้างหน้าเว็บนะครับ ในการสร้างหน้าเว็บ พวกนี้จะเป็นการโพสต์นะครับ เมื่อเรามีการโพสต์ข้อมูลก็จะมานะครับ โชว์มาแสดงนะครับ และเราก็นะครับจะมีแบนเนอร์โฆษณานะครับ แล้วก็แก้ไข footer เรียบร้อยนะครับ สำหรับ EP ถัดไปนะครับ เราจะทำให้เว็บของเรานะครับ น่าสนใจอย่างไรก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ